<coughs> ก็สวัสดีอีกครั้งนะครับ วันนี้ เราเล่นเกมนี้อีกแล้วนะครับ ก็เรามาหาตัวนักเตะดีกว่าทุกคน วันนี้ มาครับหาเลย ใครวะเนี่ย บอรู้จักเลย มาครับ อันนี้อีกหนึ่งครับ อันนี้เป็นโปรเสาะหา ทองแดงนะครับผม <coughs> เงียบ เงียบไปเซ่ สโมสรต้องต้องสร้าง เอ่อสามพันเอ้ยสามร้อย เนี่ยโคตรชั้นนำเลย มาครับเรามาเล่น ต่อเลยดีกว่า วันนี้เราเจอหงแดงนะทุกคนนะ เราเก็บไปแล้วเก้าแต้มนะครับ หงแดงลิเวอร์พูลนะครับ ลิเวอร์พูล มาโลซ่า เอฟซี ครับ ศูนย์สอง เจอกับลิเวอร์พูลเลสครับ เอ่อขอนำท่านผู้ชมมาที่สนามเอ่อ เอ่อมาโลซ่ามาโลซ่าสเตเดียม เอ่อพบกับเอ่อมาโลซ่าพบกับมาโลซ่า เอฟซี ครับเจอกับทางด้านของลิเวอร์พูล เอาละครับ กำลังเริ่ม มาครับเริ่มแล้ว ตอนนี้ อยู่ที่เอ่อนาริ นาริส่งให้คริสโนเอ้ยไม่ใช่ <coughs> โรนัลโดครับลูกนี้ยิงเรียบร้อยครับหนึ่งประตูต่อศูนย์คริสโนโรนัลโด อาริซงแบ็กเกอร์ถึงกับงงเลยครับอะไรครับเนี่ยพี่โดพี่โดยิงแบบนี้ นี่ครับ โอ้โหเข้าเลยครับ ตอนนี้ลิเวอร์พูลยุ่งแล้วครับ ยุ่งเลยทีเดียว เอ้ยแม่เกือบแล้วครับ นี่ครับโจต้า เปิดขึ้นไป โอ้ย อ้าวชิบหายแล้ว สวยแล้วนี่โมฮัมเหม็ดซาลาห์ เอาละครับถึง โอ้เรียบร้อยครับโอ้โห ก็ ฝั่งเขานะครับ ตอนนี้เรา มาที่ติเอ โกต้า เอ้ย ยังไง ลูกนี้อยู่ที่เซโอมาเน่แล้วไปที่เกลิต้าแล้วครับ เรียบร้อยครับคริสเตียโนโรนัลโด นี่ครับพี่โดโอ้โหเยี่ยม อาริซอนบอกอีกแล้วครับโดนอีกแล้วครับ <laughs> โดนตลอดครับอาริซอนเบเกอร์ มาครับเริ่มต่อ อยู่ที่เกลิต้าตอนนี้ส่งให้มาเน่แล้วมาเน่ส่งให้กับเฟเอเฟอะไรวะเอ่อ <coughs> ฟาบินโยแต่ว่าฟาบินโยพลาด เอ่อตอนนี้เรากำลังได้บอลมา โอ้โหอยู่ที่เอ่อ <coughs> ยังไงครับเกลิต้า เกลิต้าส่งให้กับทางด้านของซาร่า ซาร่าแย่งได้ มา โดนอีกแล้วและ มาเลยเอ้ยเออเรียบร้อยครับ สามหนึ่งครับทุกคนโจต้าส่งให้กับโรนัลโด เอา ไอ้รอบนี้ ทีมนี้ทำได้เว้ยทีมที่แล้ว เชลซีเอ้ยสเปอร์เชลซี ยังยิงเราไม่ได้เลยนะครับ มาที่คริสเตียโนโรนัลโดโรนัลโด เบรกเรียบร้อยโจต้า นี่ครับมาทาดออีกแล้ว อาริโซนบอกอะไรวะเนี่ย นี่ครับส่งให้แล้วยิงเลยครับ เดียโกโจต้านะครับดีอาโก เดียโกหรือว่าดีเอโก <coughs> เอาละครับตอนนี้โจต้า โจต้าว่าไงพี่โดบอกอะไรอะไรอะไร อะไรแล้วเนี่ย ส่งมาให้โจต้าโจต้า พี่โด โอ้โหไม่ได้ครับกลับมาไม่ได้ฟาบินโยแย่งไป เอ้าลูกนี้ว่าไงโจ โจเรียบร้อยครับโจต้า โอบาไปยองไหลให้แล้ว <coughs> ทีนี้ ซัดเลยครับ เอาแล้วก็ ตอนนี้ห้าหนึ่งแล้วนะครับ และลูกปิดฉากคริสเตียโนโรนัลโดปิดไหมเรียบร้อยครับ หกหนึ่ง ปิดฉากแล้วครับทุกคน <coughs> ยิงเลยครับพี่โด รอเอ่อไอ้นี้หน่อยแล้วก็เรียบร้อยครับจบเกม จบไหม มันอ้อมันยิงได้เลยอย่าบอกว่าไม่จบ ไม่จบไม่เป็นไร โอ้ไม่ได้ไม่ได้ อืม แฟร์นันดินโญ่ โอ้ยลูกนี้ครับ อยู่ที่เอ่อโรบิโต โรโรบิโตอะไรวะฟอร์มิโนเออ โรเบโตนะครับฟอร์มิโนแล้วก็อยู่ที่เอ่อตอนนี้เอ้ยเดี๋ยวนะมันมีซอนด้วยเหรอ ซอนมาจากไหนอะเฮเลซอนฮิงมินอะ อุ้ย ฟันได แล้วจบครึ่งหลังไปครับหกประตูต่อหนึ่งครับ เออ ก็โอเคครับจบแล้ว